สลามุอะลัยกุมครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ห่างหายไปนานมากที่ไม่ได้ทำคลิปเลยใน YouTube วันนี้ก็มาแล้ว
ระหว่างไปเรียนเนี่ยไปเรียน
ใช่ผมไปเรียนกันนะก็ติดธุระนิดหน่อยก็ไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้ผมก็มากันที่พอร์ตซาอีดตอนนี้ก็กำลังที่จะไปที่ดุมยาตนะครับรอซุนบัต โอเค เดี๋ยวค่อยเล่าระหว่างทาง ไปดูนะครับ ก็เพราะว่าดูกับคลิปพอร์ตซาอีดผมมาทำ บ่อยแล้วนะ มาหลายรอบแล้วก็ไปดูกันคลิปนี้ได้ตรงไหนฝั่งไหนฝั่งนี้แล้วกัน ทำไปแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังที่จะเดินทางไปดุมยาตนะครับ ต้องไปที่เมาอัพก่อน เพื่อที่จะไปนั่งรถตู้ แล้วก็ดิ่งไปที่ดุมยาต โอเคครับ ติดตาม โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมาอัพหรือว่าท่ารถนั่นเอง ของพอร์ตซาอิด แล้วเราก็จะนั่งรถตู้ไปยังที่พอร์ตไซเอ้ย ดุมยาตทุกคน แล้วเราจะนั่งรถตู้ไปที่ดุมยาตแล้วก็จะนั่ง รถต่อเข้าไปอีกที่รอซุนบัต นะครับ ประมาณ3ต่อมั่งเห็นไกด์เราว่า ไกด์เราไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อันนัสนะครับ เราก็มากับเด็กใหม่ นี่ มูบารอก นี่ฮาว กาซาลี นี่ แล้วก็คนที่ขาดไม่ได้บางยา ทุกทริปกับผมทุกทริป คนนำคลิปเรา ไกด์ มานัสคนเดิมคนดี
อายเขา
ใครสนใจก็สนใจทริป
ไอ้มั่ว
ให้บางอานัสพาไปได้บางอานัสเขาพาไปได้ทุกที่ ก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ดุมยาตแล้วเรียบร้อย อย่างแรกเลยที่เรามาถึงดุมยาตเราก็จะ ไปซื้อตั๋ว รถไฟกันก่อน ตั๋วกลับ เพราะว่าเราจะเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย เพราะว่าที่เที่ยวกับที่จองตั๋วมันไกล
คุยดิ
คือประเด็นอะ ไอ้รถตู้คันนี้มันพาเรามาหลง ตอนแรก <laughs> หลงแบบหลงลึกมาก แล้วก็ทีเนี้ย มันคุยกับเราว่า จะเอาตังค์10 ปอนด์คนละ10 ปอนด์นะ10 ปอนด์ก็140นะอันนี้มันจะมาเอาเพิ่มอีก30
Emotional damage.
คือไม่ใช่แล้วทุกคน นี่ผมขนาดผมอยู่3 ปีนะ ก็คนที่มาเที่ยว ผมก็ขอฝากว่าให้ระวังไว้ รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ ไปกันต่อไปซื้อตั๋วดีกว่า บังนาซิเครียดดู เครียดนะ ซิเด็กเครียด อันนี้ก็คือสถานีเรากำลัง จองตั๋วกลับวันพุธ บรรยากาศก็จะมาเนี่ยแล้วต่อไปเราก็จะไป รอซุนบัตแต่นี่เราถึงตัวเมืองดุมยาตแล้ว โอเคทุกคน บางอย่างบางเรื่องเราก็เจอในสิ่งที่มันไม่ดีก็ถือว่ามันเป็นบททดสอบไป บางทีบางเรื่องอาจจะเกิดกับเราใช่ไหม ในภายอนาคตเราอาจจะเจอในสิ่งที่ดีกว่าโอเคครับ ให้ปลอบใจตัวเองไว้ โอเคตอนนี้เราก็ถึงรอซุนบัตแล้วเรียบร้อย ให้บางอานัสเขาคุยดิวเรื่องบ้านอยู่ส่วนมากตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบพวก เป็นชะอะหรือว่าห้องเช่าเลยนะ เป็นห้องแบบ3ห้องนอนอะไรเงี้ย2ห้องน้ำ3บาลโกนก็คือ3ระเบียงอะไรเงี้ยเนี่ยดูดิ นี่บางนัสเขาคุยเรื่องบ้านอยู่
บอกมันกำลังเดินมา
อ๋อโอเค
2,000 years later.
ปัญหาอย่างหนึ่งที่คน อย่างเราเนี่ย ที่มาเที่ยวก็ต้องหาบ้านใช่ไหม สวิตมา อ๋อมา โอ้สวยนะ ห้องน้ำนู่นมีเห็นทะเลด้วย2ห้องน้ำห้องน้ำ2นี่จะเป็นห้องนอน ว้าว ห้องครัว ทีวี โทรบริจาคได้นะท่านพี่น้อง โอ้ยถึงที่พักแล้วเรียบร้อยดิวแล้วเรียบร้อย ทุกคน ตอนแรกจะไปได้บ้านที่ถูกกว่า แล้วทีเนี้ย ก็คุยกันแล้วเรียบร้อยว่าเอาบ้านนี้ดีกว่า มันสบายกว่าแล้วก็ห้องมันเยอะกว่า แต่ว่านู้นมันอยู่ชั้นแรกไงลมมันไม่มา เดี๋ยวไว้พาไปดูวิว เพราะว่าผมหิวแล้วเพราะว่า หิวง่วงแหละลิ้นเหลวหมดแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนอก ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไง ติดตามรับชมครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ อย่าเพิ่งปิดคลิปรอดูกันก่อน ไปกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะทุ่มหนึ่งแล้วดูเวลาทุ่มหนึ่ง ดูเวลาทุ่มหนึ่ง แจ้งเลยอันนี้เราจะไปไหนเนี่ยลิ้นเหรอ ลิซาน รอซุนบัต นะครับ ฝั่งนี้เป็นอะไร อ๋อฝั่งนี้เป็นน้ำนายฝั่งนี้ เป็นทะเล โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศ คนเยอะมากทุกคนวันนี้ อาจจะ ช่วง high season ด้วยหรือเปล่า ลมเสียงมันอาจจะเข้านะ เขาบอกว่าคุณจะรู้แรงของคุณเพียงแค่2 กิโล เดี๋ยวผมถ่ายให้นั้นก่อน นี่ จะหล่อนะ
เอาเลยอ่ะ يبدأ دلوقتي.
ได้ แรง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  อะไรอ่ะ700
2 جنيه.
อันนั้นคุณถ่ายผมบ้าง
قوي بقى. อินชาอัลลอฮ์อันนี้มาต่อยข้าง มาเล่นอะไรข้างแม่น้ำไนล์นะครับ
ถ่ายกันแล้วนี่ โอ้น้อยจัง หลับมามุงดูอายเลย นี่ก็เวลา จะ2 ทุ่มแล้วเหลือ15 นาทีเราก็จะกลับ ที่พักก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอินชาอัลลอฮ์อาจจะมาปั่นจักรยาน นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยอันนี้สลัดตะกวาวะ โอเคครับ ไปกัน ทุกคนเห็นไหม ที่ถ่ายให้ดู บรรยากาศช่วงเย็น คือแบบขอบท้องฟ้ามันเป็นสีชมพูอ่ะ แล้วก็เห็นดวงอาทิตย์อ่ะ สวยมาก สวยที่สุด อยากให้เห็นอยากมาให้มาเห็นด้วยกับตาตัวเอง จริงๆเลยทุกคน เอาเลยเลยเลย โอ้ยขี้มือ โอ้โห มื้อค่ำดินเนอร์ช่วง2 ทุ่มเอ้ย3 ทุ่มป่ะครับ เมนูมีปลาราดพริกใช่ไหมปลาสามรสไข่เจียว เดี๋ยวซุปกำลังตามมา โน
One hour later.
ก็ เมื่อสักครู่เราก็เพิ่งกินข้าวกันเสร็จ เลยลงมาเดินย่อยหน่อย เห็นอานัสว่ามี street ซุกมัมชา ก็คือเหมือนทางเดินอ่ะ เป็นทางเลียบแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกับทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกัน แต่ว่าที่เนี่ยช่วงเช้าๆคนไม่มีเลยนะ คนเงียบมาก คือแบบรถ เจ้านัส ใช่เขาทำอิบาดัตนอนไง
Wow.
แต่ว่ากลางคืนเนี่ยโอ้โหคนแน่นจริงๆ ทุกคน รถเข้ารถออกตลอด เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ ค่ำคืนของรอซุนบัตหรือว่าดุมยาร์ดนะ พี่ หลงรักเลยว่าพี่ โคตรมาม เขาเรียกว่าอะไรดุมยาร์ดเขามีของ พี่ รู้ป่ะร้านเนี้ย มันมีผู้ชาย4 คนด้วย ทำไมวะ ดูดิ เนี่ยลองอ่านเลยมันคืออะไร ทุกคน อันนี้ก็คือ บรรยากาศช่วงยามค่ำคืนของรอซุนบัต อ่ะเราไปทางไหนต่อเนี่ย แล้วก็ คลิปนี้อาจจะจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วผมจะต่อ EP 2 ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไป เพราะว่า บางทีผมก็ไม่ว่างที่จะทำคลิป เพราะว่ามีเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อ ฝากกดติดตามด้วยครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย